ถ้าวันนี้เพื่อนๆอยากจะผันตัวเองนะคะ มาเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ เดี๋ยววันนี้การจะเล่าให้ฟังค่ะว่าเพื่อนๆมีทางเลือกอะไรบ้าง ทางเลือกข้อแรกนะคะ เป็นทางเลือกที่ง่ายที่สุดเลยก็คือการซื้อมาแล้วขายไปค่ะ นั่นก็คือการที่เพื่อนๆนะคะ ไปซื้อทรัพย์นะคะ แล้วก็ขายออกค่ะได้ส่วนต่างก็เรียกว่ากำไรค่ะ ทางเลือกที่สองก็เป็นทางเลือกที่คนส่วนใหญ่นิยมทำกันนะคะ ก็คือว่าซื้อทรัพย์มาค่ะ แล้วก็ปล่อยเช่านะคะ เพื่อนๆจะมีผลตอบแทนเป็นรายได้ที่เรียกว่าค่าเช่าค่ะ หรือว่าทางเลือกที่สามนะคะ ที่ใครๆเขาเรียกกันว่าเสือนอนกินค่ะ ก็คือการที่เพื่อนๆรับจำนองหรือรับขายฝากนะคะ เพื่อนๆก็จะมีรายได้ค่ะจากดอกเบี้ย อันนี้ก็เป็นเสือนอนกิน ทางเลือกข้อที่สี่ก็คือการลงทุนแบบที่เรียกว่า flipping ค่ะ flipping ก็คือการที่เราวางเงินจองทรัพย์ใดทรัพย์หนึ่งนะคะ แล้วก็เอาออกขายค่ะ เราก็จะได้กำไรนะคะ จากการขายเช่นเดียวกันค่ะ ทางเลือกที่ห้านะคะก็คือการลงทุนในหุ้นกู้นะคะ หรือว่าลงทุนในกองทุนอสังหาริมทรัพย์ค่ะ การลงทุนแบบนี้นะคะ ความเสี่ยงต่ำแต่ผลตอบแทนอาจจะไม่สูงไม่หวือหวานะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มั่นคงและปลอดภัยค่ะ แต่ถ้าวันนี้เพื่อนๆยังตัดสินใจไม่ได้แล้วก็ว่าจะเลือกลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไหนนะคะ การขอแนะนำให้เพื่อนๆมีที่ปรึกษาการลงทุนแบบมืออาชีพนะคะ วันนี้เพื่อนๆสามารถติดต่อทีมงาน Century ทเวนตี้วัน ได้เลยค่ะ